สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรลดคราบหินปูน ลดอาการปวดฟัน แล้วก็ช่วยทำให้ฟันขาว ลดกลิ่นปากด้วยนะคะ สูตรนี้ก็มีหลายคนที่ทำแล้วเห็นผลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
ในสูตรนี้เราจะใช้ขิงนะคะ ก็ให้เราใช้ขิงแก่นิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เรานำขิงไปบดหรือว่าไปหั่นนะคะ เป็นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลย หรือจะนำไปปั่นก็ได้ค่ะ หรือจะนำไปขูดก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็ให้เราใช้ขิงหนึ่งช้อนชาค่ะ ขิงเขาก็จะช่วยลดอาการปวดฟัน แล้วก็ช่วยลดกลิ่นปากด้วยนะคะ ถ้าทำเยอะก็เพิ่มปริมาณเข้าไปอีกนะคะ จากนั้นก็ให้เราใช้น้ำมะนาวหนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมอีกตัวเราจะใช้เกลือค่ะ จะใช้เกลือครึ่งถึงหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ให้เราใช้ใบสะระแหน่ สองถึงสาม ใบนะคะ หลังจากที่เราได้ใบสะระแหน่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรานำไปบดหรือนำไปขยี้ก็ได้นะคะ จนเขาละเอียดค่ะ หลังจากที่เราบดใบสะระแหน่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นใครจะใส่ยาสีฟันลงไปด้วยก็ได้นะคะ จะใช้เป็นยาสีฟันยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เพื่อเพิ่มฟลูออไรด์ค่ะ เดี๋ยวมุกจะใช้เป็นยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่นะคะ หรือจะใช้เป็นสมุนไพรเทพไทยก็ได้ค่ะ ใช้ครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ก็จะหอมสมุนไพรมากๆเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนวิธีการใช้ก็ให้เรานำแปรงสีฟันมาจุ่มลงในส่วนผสมได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำไปแปรงฟันนะคะ ตัวนี้แปรงได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นค่ะ สูตรนี้ก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะ เป็นสูตรที่ทำง่ายๆแล้วก็ทำแล้วเห็นผลด้วยค่ะ ทำให้ฟันขาวสะอาด แล้วก็ช่วยลดพวกคราบชากาแฟคราบหินปูน ช่วยลดกลิ่นปากด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยลดอาการปวดฟันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนนะคะ มุกก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ